สวัสดีค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทาง YouTube ค่ะ ฟอร์ดป้ายแดง by lek ค่ะ วันนี้นะคะ เล็กจะพามาพบกับ Next Gen Ranger นะคะ Wildtrak ค่ะ รุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะ สองพัน ซีซี นะคะ สองพัน ซีซี นะคะ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ รุ่นนี้ เอ่อ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ สิบ เกียร์ สิบ สปีดค่ะ คันนี้นะคะ เอ่อ ราคาจำหน่ายนะคะ คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ เครื่องยนต์เป็น Bi-turbo นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ แต่ว่าด้วยคันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ราคาพิเศษค่ะ จะบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ราคารวมนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างกับตัวรถที่ อันนี้คือรถเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้แต่งเลยค่ะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมรอบคันนะคะ ที่ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ เป็นสีกาไฟนะคะ สีกาไฟนะคะ ตรงโลโก้ฟอร์ดนะคะ ก็จะมีกล้องหน้าด้วยค่ะ คันนี้นะคะก็จะมี กล้องนะคะ แสดงผลนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ในรุ่นนี้นะคะ มากับไฟนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟแมทริกค่ะ จะได้เป็นไฟแมทริกเลยนะคะ ได้เป็นไฟแมทริกนะคะ พร้อมระบบปรับมุมกล้องนะคะ ลำแสงอัตโนมัติค่ะ ระบบป้องกันการแยงตาค่ะ ระบบเปิดปิดไฟนะคะ อัตโนมัติค่ะ ระบบเปิดปิดไฟสูงก็อัตโนมัติด้วยเช่นกันค่ะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น แอล อี ดี ค่ะ กระจังหน้าก็จะได้กระจังหน้าแบบกราไฟยาวๆมาจนถึงด้านล่างเลยนะคะ กันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ พร้อมด้วยตัวห่วงลากนะคะสองฝั่งค่ะ นี่ก็จะเป็นห่วงลากนะคะ ลากจุงได้เลยค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะสี่จุดค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อ ดำด้านนะคะ ที่มากับตัวรถเลยค่ะ ยางคันนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ หน้ายางนะคะจะอยู่ที่ สองห้าห้า นะคะทับหกห้า นะคะ อาร์ สิบแปด ค่ะ เป็นแม็กสิบแปด นิ้วค่ะ บันไดข้างนะคะ ก็จะเป็นดำด้านนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมค่ะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลยนะคะ ด้วยตัวรถยกสูงนะคะ ก็จะมีบันไดข้างมาให้ค่ะ ขึ้นลงง่าย แก้มข้างนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แก้มข้างสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยขอบสีกาไฟค่ะ กระจกมองข้างสีกาไฟนะคะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี มีไฟส่องสว่าง ให้ที่ด้านข้างรถนะคะ พร้อมด้วยกล้องค่ะ กล้องที่ กระจกมองข้างค่ะ มาที่ราวหลังคานะคะราวหลังคาตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ มากับตัวรถเลยค่ะ จากโรงงานเลย ราวหลังคาทรงสปอร์ตนะคะ สีกาไฟค่ะ ก็จะเป็นทรงแบบใหม่นะคะ ข้อดีของตัวที่เราเว้นระยะช่องนี้นะคะ ก็เผื่อเอาไว้แบบ มัดหรือว่ายึดของเวลาเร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 าบรรทุกของนั่นเองนะคะ ก็จะ ช่วย อเนกประสงค์ได้ค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีบันไดขึ้นลงนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ขึ้นลงกระบะได้ง่ายขึ้นนะคะ มาที่กันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ มากับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ สี่จุดค่ะ โลโก้ฟอร์ด นะคะ พร้อมด้วยกล้องค่ะ ก็จะมีกล้องหลังให้ด้วย มือจับนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านเลยค่ะ พร้อมด้วย ไฟท้ายนะคะ ก็มีกุญแจนะคะ สามารถที่จะ ล็อกกระบะท้ายได้ด้วยค่ะ ด้านซ้ายก็จะมีอักษร สี่คูณสี่ ค่ะ ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะเป็นอักษรอะคริลิก Wildtrak ค่ะ ไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ด้านข้างก็ มีบันไดข้างขึ้นลงให้เหมือนกัน เสานะคะ จะเป็นเสารุ่นใหม่นะคะ ได้เป็นเสาครีบฉลามแล้วนะคะ เท่เลยคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้นะคะ สีพิเศษนะคะ สีเหลืองค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจ ฟอร์ด ป้ายแดงนะคะ โทรหาเล็ก ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หรือจะคอมเมนต์ที่ช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่าจะทักมาที่ ไลน์ ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเล็กทิ้งบาร์โค้ดไว้ให้ค่ะ สนใจกระบะแคบ สนใจกระบะสี่ประตู สนใจ Everest เจ็ดที่นั่ง หรือสนใจเป็น Ford Next Gen แบบนี้นะคะ ทักมาคุยกับเล็กก่อนได้เลยค่ะ สอบถามโปรโมชั่น สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการออกรถกับเล็กได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านค่ะ มีไฟแนนซ์ดูแลลูกค้าทั่วประเทศนะคะ และถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่เรานะคะ ที่ฟอร์ดพระประแดงค่ะ เล็กยินดีนะคะนำรถไปส่งมอบให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกับเล็กในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ